สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมเดินทางมาเยี่ยมพ่อเมืองลาวอีกนะคะผู้ชม จะพามาถามพ่อนำเนาะค่ะว่าพ่อฝันดีฝันยำบ่เนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
บ่าวเถามา
พ่อก็นั่งอยู่พุ่นละค่ะผู้ชม
อ๋อ เออพ่อผมมักแปดหา เออนี่จับบ่าวเถาไว้เจ็ดแปดหาอยู่แล้วพี่น้อง มาหาพ่อมือวันไหน วันไหนล่ะวันศุกร์บ่นะพ่อเนาะ
วันศุกร์
มาหาพ่อวันศุกร์เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
เป็นจังไดมื้อนี้ เออสีเมื่อยๆบ่
บ่
แต่ว่าก็ยังผอมอยู่นะพ่อเนาะ กินข้าวแซ่บบ่พ่อ
ก็พอปานนั้นแหล้ว
กินข้าวพอปานนั้นอืม ผู้เฒ่าพี่น้อง
มื้อวานนี่ก็ฝันเห็นฝันเห็นแต่ยาคูลงเข้าไปกวาดตาดพ่อก็เลยลุกจำใจลงไปกวาดตาด
วัน บ่พ่อ ฝันเห็นแต่ยาคูเมื่อวานไปวัดบ่พ่อ
แม่น ไปแต่งหยังแล้วล่ะให้เขาแม่ออกแต่งผ้าพระปอบพระพุทธให้แล้วพ่อก็ลงไปกวาดตาด
เมื่อ เมื่อวานนี่เป็น
อืม
แต่ได้เติด
วันพระ
จ้ะ
เมื่อวานเป็นวันพระไงนะพ่อเนาะ
แม่นวัดป่าใหญ่
เป็นบุญข้าวสาก
แม่น
อืมครูบาว่าพ่อไปอยู่ว่าซั่น
ไป
เออพ่อได้ไปไหว้ปู่อยู่มาปู่ปะขาวต้นโพใหญ่
แม่นไปเห็นปู่แล้วก็ พระประธานใหญ่
เออ
มันรกหลายพ่อก็
เออ
ปล่อยเขาเทศน์แล้วพ่อก็ <laughs> มันนั่งโดนบ่ได้เด้
หญ้าหญ้าก็ขึ้นยาวเดี๋ยวนี้พ่อหญ้าก็ขึ้นยาวพี่น้อง
เออ หญ้าขึ้นยาว
ธรรมดาพ่อเพิ่นปฏิบัติขัดถูอยู่วัดนะผมตัดหญ้าเสียหญ้าเออแปลนแปลนไม่ลอย บาดนี้พ่อเพิ่นบ่สบายก็โอ้หญ้าขึ้น
<laughs>
เออหญ้าขึ้นยาว
ปัดโอ๊ยใบไม้ใบไหนเว้ย
เออ อืมก็ยัง ก็ยังนี่แหละพี่น้องผู้เฒ่าคันได้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแล้วก็ ส่วนจะเศร้าจะหาย
แม่น
ก็พักผ่อนไปก่อนก็ยังสูบยังจอยอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันบ่กินข้าว
กินข้าวบ่แซ่บบ่พ่อ
กินได้เทื่อละหน่อย
อืมกินได้ทีละหน่อยอืมแต่ว่าเมื่อยบ่
อืม ก็บ่เมื่อย
เมื่อยบ่ ย่างออกกำลังกายอยู่บ่
แม่น
เมื่อวานไปวัดอยู่เมื่อวานนี่
ไป
วันลงวัดอยู่บ่
ไปย่างไปย่างมากวาดตาดกวาดเติดอยู่เมื่อวานนี่
อื มอืม ฝันอีกบ่พ่อหรือจังไดที่ว่า
พ่อบ่ฝันอีกเลย
เออ อืม
มาเมื่อคืนนี่นั่งสมาธิ บูชาแล้ว
เออ
นอนบ่หลับจนฮอดตีสามกว่าแหม
เออ
ปีนไปปีนมา
เออ
<laughs>
อืม คือว่าฝันเห็นยาคูอันใด
พระครูอยู่วัดหลายหลาย
บ่พ่อ
แม่น
อืม
โอ้ยคือรกแท้น้อว่าซั้นดอก
อืม อืม
ซุมอยู่นี่ก็บ่กวาดให้จักเทื่อ
เออฝันเห็นยาคูอยู่วัดหลายๆติ
แม่น
ฝันเห็นพระ
เป็นพระ
เห็นพระอยู่วัด
แม่น
เอาบัดวัดมีบ้านเลขที่บ่มีเลขที่วัดบ่พ่อ
จักพ่อบ่ได้เบิ่งมันอยู่ไอ้หม้องเขาเสียค่าไฟหั้นดอก
อืมมีเลขที่อยู่บ่อืม
เออ หม้องซุ้มประตูโขงนั่นแหม
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
พ่อบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
มีเลขที่บ่อืม
พระหลายอีหลีหมู่บ้าน
อืม เออ พระข้างในอีหลีติพ่อ
แม่น
อืม
<coughs> มื้อเดียวฝันเห็นปู่เฒ่า
อืม
ไม่ออกนั่งจำศีลอยู่เอ้า ทุกข่วงตัวหนาวเส้นเด้
อืม
ครับซั่นดอกเข้าไปกราบเพิ่นโอ้ยเศร้าไวๆซะบ่มีผู้กวาดตาดให้ข้อย
อืม เออ
อื
อื
มเนาะ
ม
ปู่เฒ่านั่งยำหมากอยู่
ค่ะ
เออ
เศร้าซะเด้อทุกข่วงเด้อซั่นน่ะ
เออ ฝันเห็นปู่เฒ่า
แม่น
ปู่เฒ่าบอกว่าให้เศร้าซะเด้อดิ
แม่น
ให้เศร้าให้หายจากป่วย
ศาลานะหันหน้ามาทางพุ่นล่ะ
เออ อืม
อันมีสี่องค์คันซั่นเขาน้อยไปหาไม้กวาดตาดก็เด้อซั่นดอก
เออ อืม
ไปหาจั่งใดก็บ่เห็นเมื่อวานไม้กวาดตาดหกเจ็ดอันเฮ็ดไว้จักไปทางไหนบ่ต้องใส่จานหมู่ดอกไปกวาด
เออ อืม
ไปเลาะหาลองข้องลองข้องอยู่
ฝันต้องงวดฝันไว้ก็พ่อได้จับปลายังก็ฝันไว้ยังไงก็
จับปลาค่อใหญ่
จับปลาคอยไง
แม่น
เออพ่อเพิ่นมักแปดหา
แม่น
เออนะครับมาหาพ่อวันศุกร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องมาหาพ่อวันศุกร์เมื่อกี้นะครับบ่าวทว่าจะบ่เป็นเจ็ดเป็นแปดบ่นะครับกระคามโค้งเด้อเออแปดเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องเออพ่อเพิ่นมักหาแปดหาบ่าวเฒ่าก็ว่าอยู่พ่อจะบ่เป็นเจ็ดเป็นแปดบ่พ่อเพิ่นว่าบ่พ่อมักแปดห้า
แก่ พ่อยังซื้อใส่รถคันนั้นนี่ได้
เออ
หลายเลขกันอยู่ในรถโตนี่ล่ะ <laughs> ห้วยพ่อ
อืม
<laughs> เด้อเพิ่นพากันมา
เออ เลขไอ้ที่เพิ่นมาเฮ็ดไอ้อ่าต่อไวอ่าไวไฟ
ต่อไฟฟ้า
เลขเพิ่นตัวหยังก็คือพอเลขทะเบียนรถเพิ่น
เจ็ดเจ็ดแปดห้า
อืมเจ็ดเจ็ดแปดห้า
หมู่บ้านมาอีกพอติดกล้องวงจรน่ะ
อ๋อมาติดฟองกับวงจรเออเอามักตัวใดล่ะพ่องวดนี่
พ่อก็ยังมักซุมเก่าหั่นแหละ
เอออืม
แปดห้าแปด
แปดห้า
ห้าแปด
อืม
ตัวเก่านั่นล่ะเพราะว่าบ่ฝันหยังนะ
ห้าแปดห้าบ่มักบ่เจ็ดแปดห้านี่พ่ออืม
ก็จับเนาะ
อืมป่าจับน้ำเจ็ดที่มื้อนั้นผมอืมอืม
โทรจับจับเออ เออ
อืม
จับฝาให้เนาะมือซ้ายก็ได้ปลาค่อก็ได้
อืม บาดนี้พ่อฝันเห็นแต่พระ
แม่น
อืมพระน้ำเจ็ดน้ำแปดพระเต็มวัด
แม่น
พระหลายเล่นบ่พ่อ
ออกมาจากกุดจันทน์บุตรต้นโพธิ์พู้นเดะ
อืม
ค่ะ
อ
ข้ามืมาล่ะมาหาพ่อล่ะ
ม อืม บัดมาฝันเห็นปูบอกให้ช่วงให้เศร้า
แม่น
มาฝันเห็นแต่พระจะบ่มีแปดมีเจ็ดบ่พอ
พระสี่องค์
อืม
พระเฒ่าแล้วล่ะ
อืม
นั่งยำหมากจะจะอยู่องค์สุดท้ายนั่น
อืม
อืม
พระสี่องค์
แม่น
อืม
มามื้อวานนี่มีแต่องค์หนุ่มๆเด้มื้อวานนี่
อืมบ่สี่เจ็ดแปดบ่พอ
จักจั่งว่า
ไอ้ฝันเห็นพระสี่องค์ฝันเมื่อใดก็พอ
ฝันแต่ก่อน
อืมก่อนวันพระนี่บ่
ก่อนวันพระ
อืมบาดนี้บาดมา
ก่อนก่อนได้จับปลาได้โลด
เอาฝันก่อนอีกเออเอาพ่อคือบ่เล่าให้ฟังมารอบที่แล้วอืม
มันบ่ได้เล่าอย่างน่าย้านมันแปลกทั่วทีปทั่วแดนก็เลย
อืม อืม อื ม
จดเสียงไว้อยู่แต่ว่าบ่ฝันหยัง
อืม ฝันเห็นพระที่พ่อ
แม่น
อืม
ปู่เฒ่า
อืมแล้วเห็นพระสี่องค์
อืม
พระสี่รูป อืม พระน้ำเจ็ดน้ำแปดที่พ่อจะเป็นสี่เจ็ดแปดบ่กะเขากับพ่อที่จับฟันในจับป่าเด้
แม่น
อืม
มือกอดปลาดุก ไอ้ปลาค่อแล้วบัดนี้เสี่ยวหามขึ้นใส่ล้อบัดนี้เอามือซาวไปบัดมีแต่ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆกำทั้งสองข้าง <laughs>
อืม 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 หรือมักตัวเก่า
แม่น
หาแปดหา
อาแปดห้า
<laughs> พอมันมักตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อเออ
มันบ่ฝันหยังนี่แหล้ว
เออ เอ้า อันนี้จะบ่ตีเพิ่นบอกว่าฝันเห็นแตะพระนี่มีแต่พระนี่ พระกับน้ำเจ็ดน้ำแปดที่กันเนี่ย อืม
พระสี่องค์เนาะ
พระสี่องค์
แม่น
อืม ลงให้เพิ่นบ่ พี่น้องคือรอบที่แล้วมาหาพ่อเพิ่นอยู่ที่บ่าวเฒ่ากะตีให้อยู่พ่อพ่อจับได้ปลานี่เจ็ดกับแปดเด้อมือกะหาพ่อเพิ่นว่าพ่อน่ะมักแต่หาแปดหาเพิ่นว่าพ่อจำในตีให้ เออเพิ่นก็เลยมักตัวนี้บ่าวเฒ่าก็เลยบ่เขียนให้พี่น้อง นะครับนั่นก็เลยบ่ได้เขียนให้ เอฟ ซี
จำเพิ่นมาแต่เช้าใส่บาตรแล้วเพิ่นก็มา
อ่า จังว่าท่านโอ้ถ้าลงให้
นอน
เอฟ ซี นี่ก็นั่นอยู่เด้เออเอาอันนี้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะตีให้เด้อพี่น้องเด้อ นะพ่อเพิ่นก็เน้นตัวเก่าละห้าแปดห้า นะทะเบียนรถพ่อเพิ่นรถใหม่ที่พ่อเพิ่นน่ะหกห้าแปดหก อืมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงอ่าที่พ่อเพิ่นฝันเห็นแต่พระ
อืม
พระสีรูป
สี่รูป
เออ สี่เจ็ดแปด
คือคืออยู่ได้ล่ะเนาะ
เออลงให้ เอฟ ซี หาผู้เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันอันนี้บ่าวเฒ่าตีความฝันพ่อเพิ่นให้ นะครับตีความฝันพ่อเพิ่นให้แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เน้นอันชุดเก่าละห้าแปดห้า แปดห้ากับห้าห้านั่นล่ะพ่อเพิ่นเน้นแค่นี้ ที่จริงอ่ะบ่าวเฒ่าว่าจะลงให้อ่า เจ็ดแปดห้าที่พี่น้องความฝันพ่อเพิ่นที่ว่าได้จับปลา นะครับนะแต่ว่าแปดห้าก็ตรงกันอยู่แต่ว่านี้เอาลงให้สี่เจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะเออลงให้ เอฟ ซี เพิ่น ผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อหกห้าแปดหกนี่เป็นทะเบียนรถพ่อเพิ่น นะพ่อเพิ่นอ่าออกถอยรถใหม่พี่น้อง นะครับก็บ่เป็นเป็นมือสองดอกท่านผู้ชมนับทะเบียน อ่าห้าได้โชคพอนะโอ้ไปจองก่อนตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเขาจะมาส่งรถวันที่สามพอว่าเสียดาย
จองแต่วันที่ยี่สิบแปด
จองตั้งที่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็มาออกหาหกหกหาตัวเก่า นะครับมาหาพ่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้องพ่อฝันว่าได้จับปลานะครับบ่าวเฒ่าก็บอกพ่อเพิ่นอยู่จับปลาปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด จะบ่เป็นเจ็ดแปดหาบ่พ่อว่าพ่อเพิ่นมักหาแปดหาพี่น้อง นะครับเอามามื้อนี้พ่อว่าฝันตั้งแต่พุ่นละพร้อมกับก้อนจับปลาพุ่นอีกพ่อว่าฝันเห็นพระสี่รูปแต่ว่าก็มาฝันเห็นแต่พระพ่อว่าฝันเห็นอยู่ในวัด
บ้านก็ฝันเห็นอีก
แต่ว่าเลขที่วัดบ่าวเฒ่าบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเอฟซี
พ่อพ่อก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เอ่อให้ เอฟซีถามบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเลขที่วัด
อืมค่ะ
นะพ่อเนาะฝันเห็นพระ อ่าเต็มวัดพร้อมแต่ฝันที่แรกเห็นสี่รูป
แม่น ฝันที่แรกนั่นสี่ลูกเฒ่า มาหมู่บ้านนี่หนุ่ม
ปู่เฒ่า
อืมอืมบาดเห็นปู่เฒ่าบอกว่าเพิ่นบอกว่าให้ช่วงให้เศร้าพร้อม
เซาสาดเด้อตุกวงเพิ่นบ่มีผู้กวดตาดให้ข้อยเพิ่นนั่งเหลาก้านืบักพร้าวโกตากแดดไว้อยู่เดะ
เออ อ ม อืม เออ
ครับเดี๋ยวข้าน้อยสิไปหาไม้กวดตาดกวดซอยปู่เด้อซั่นดอกเพิ่นก็กวดยู่ไว้หน่อย
เออ
ค่ะ
อืม
ๆเพราะว่าเฒ่าแล้ว
ปู่มาบอกว่าให้ช่วงให้เศร้า
แม่น
เออเอาให้พ่อช่วงให้พ่อเศร้าเอาพี่น้องนี่ครับอันนี้เบ้าเท่าตีพ่อเพิ่นว่าเอานะแต่ว่าพ่อเพิ่นยังมักหาแปดหาได้อพี่น้องเด้อแปดหาหาหาแค่นี้อันนี้เบ้าเท่าตีให้พ่อเพิ่น สี่เจ็ดแปด ที่จริงเบ้าเท่าว่าจะลง อ่า เจ็ดแปดหาให้เลยพี่น้องนะผู้ใดมักเจ็ดแปดหาก็ติดไว้ นะไปลงสี่เจ็ดแปดพอมาเห็นพระสี่รูปฝันก่อนได้จับป่าอีกฝันเห็นพระสี่รูปพระน้ำเจ็ดน้ำแปดสี่เจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดสี่หรือ อ่าเจ็ดแปดสี่ก็ได้พี่น้องเจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่แปดได้พี่น้องเด้อหรือผู้ใดมักทะเบียนรถพ่อกับหกห้าแปดหก อ่านะครับหรือผู้ใดมักน้ำพ่อกับเม็ดเดียวแปดห้าแปดห้ากับห้าห้าตัวที่พ่อเพิ่นเน้น นะครับ ห้า เอฟ ซี มื้อนี้ห้าอย่าขามโค้งวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อหามากมื้อนี้พี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่แปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นะเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมแอบ นะครับจะเป็นจังไดท่านผู้ชม นะตั้งแต่พ่อป่วยมานี่ก็สองงวดหรือสามงวดพ่อ สามงวด
จากงวด
เนาะบ่เข้าพี่น้อง หาหกหกหาก็มาออกสองรอบมันออกแต่ตัวเก่า เอออ้าวแคปหน้าจอท่านผู้ชมสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางหามาคาชอบหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พ่อเพิ่นเน้นชุดนี้ละห้าแปดห้าอันนี้เบ้าเท่าตีความฝันให้พ่อเพิ่นให้ นะพ่อเพิ่นมักแปดห้านับเน้นแปดห้าอันนี้เบ้าเท่าตีให้สี่เจ็ดแปดนะพ่อเพิ่นฝันพร้อมจะได้จับป่าพุ่นละฝันเห็นพระสี่รูปพระน้ำเจ็ดน้ำแปดสี่เจ็ดแปดพี่น้อง เจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่แปดพ่อเพิ่นเน้นแปดห้ากับห้าห้าสองคู่เท่านี้ นะครับ อ่ามื้อนี้ก็พามาแวะมาเยี่ยมพ่อกันยัง กินข้าวท่านได้แซ่บพ่อกันมา
เขาเพิ่นได้แซ่บ
เออก็ยังจอยอยู่พี่น้องผู้เฒ่านะครับเนาะอ่าส่วนจะขึ้นโตกะใส่เวลาแน่เอาให้พ่อช่วงให้พ่อเศร้าเด้อพ่อเด้อนะครับขอบคุณพ่อเมืองลาวพี่น้อง
ขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อแม่หมู
ขอบคุณเอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มื้อวานกำลังมา ยามยามมื้อแลงมาถามเลขหุย
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ
หาก็เห็นลงวัด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออไปพ้อกันอยู่วัดเนี่ย มาถาม